ครับนี่ถึงแล้วครับสถานที่จอดรถ ที่จะเข้าไป น้ำตก
น้ำตกนะครับตอนนี้
ที่จะเข้าไปน้ำตก ทีลอซู จะเดินเท้าไปอีกประมาณกิโลกว่าถึง2 กิโล นี่ครับรถจอดกันเต็มเลย เส้นทางที่จะผ่านมาถึงตรงนี้ บอกได้เลยว่า โหดครับโหด <laughs> โหดฮา รถเยอะเลย ก็ที่กลางเต็นท์ก็มีโอมีลานที่กลางเต็นท์ด้วย มีลานกลางเต็นท์ด้วยครับพี่น้อง โอ้โห
ข้าวกิน
หาอะไรหยอด ลองท้องก่อน